โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Review กันนั่นเองนะทุกคนนะ โอเค ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะทุกคนนะ ผมมากับ add-on ที่เกี่ยวกับ เอ่ออนิเมะนะทุกคนนะ ที่สามารถชาร์จพลังแล้วก็ใส่กันได้ เป็นอนิเมะที่ดูรุนแรงมากจริงๆ คือมันเท่อะพูดง่ายๆนะทุกคน ก็ไม่อยากเกริ่นอะไรมากนะ เพราะว่าเกริ่นไปก็คงไม่เห็นภาพเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้ทุกคนนะ ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์กันด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันดีกว่า let's go bro โอเคนะทุกคนนะทุกตอนทุกคนลง add-on เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็ทุกคนจะเจอแบบหน้าเมนูอย่างนี้เลย แล้วก็เครดิตอยู่มุมขวานะทุกคนนะ มุมขวาของจอผมนะตอนนี้ โอเคข้างหน้าก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าคืออะไรนะ ก็จะมีดราก้อนบอลมีอะไรด้วยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกันก่อนดีกว่าว่าผมได้เตรียมอะไรไว้ กล่องแรกจะเกี่ยวกับการเสกมอนนะทุกคนนะ ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่สองดีกว่า กล่องที่สองมันคือความสามารถนะทุกคนนะที่เราสามารถแปลงได้อะเฮ้ยแบบเราแปลงร่างได้อะไรเงี้ย อู้ลืมบอกไป craft ได้ด้วย นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ monster ชุดที่หนึ่งดีกว่าทุกคน Let's go bro โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูจากตัวที่หนึ่งเลยดีกว่าทุกคน ตัวที่หนึ่งก็คือรู้สึกว่าจะเป็นอะไรเนี่ย เขาคือใคร เขาเหมือนกับเอ่ออะไรวะ ผมไม่ได้ดูดราก้อนบอลดิผมไม่รู้ โอเค ตัวที่สองก็ เฮ้ยฟิเซอร์ปะเนี่ย ใช่ไหมใช่วะ มันใช่เหรอ <laughs> ผมว่าไม่ใช่ละ อันนี้คือโอ้นี่ไง ไอผมจำไม่ได้มันอยู่ในดราก้อนบอลนะทุกคน ส่วนตัวต่อไปจะเป็น จากเรื่องอะไรเนี่ยดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่า ก็มีหลายเรื่องนะเอ้ยใส่กันแล้วอย่าเพิ่งใจเย็น ก็เดี๋ยวดูตัวต่อไป อันนี้น่าจะมาจาก เออไม่ก็ทันจิโร่อะไรสักอย่างแหละผมก็ไม่รู้ อันนี้ก็เกี่ยวกับดราก้อนบอลนะทุกคน ส่วนตัวนี้ก็เป็นอะไรวะเนี่ย เอาว่าผมไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรบ้างนะทุกคน ก็ใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วย โอเค ตัวต่อไปก็จากเรื่องอะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจ ส่วนนี้ก็อะไรอะเวอร์ชันหลายร่างปะเนี่ย เออ ก็จับประมาณนี้ในสำหรับไข่อันแรกนะทุกคนนะ เซตแรก เดี๋ยวเราไปดูเซตที่สองกันเลยดีกว่าทุกคน โอเค เซตที่สองก็มาแล้ว คลิปนี้จะไวหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าจะได้รีบไปตอนที่ผมแปลงร่าง โอเค ตัวต่อไปจะเป็น อู้นี่ไง เลนโกคุ เอ่อ อะไรสักอย่างเนี่ย ช่างมันเถอะทุกคน แล้วก็ อูอูอูนี่มัน อู้ดูอะไรวะเนี่ย what the fuck what the fuck อะไรวะเนี่ย ตัวต่อไปก็ไม่รู้ดิ จากเรื่องอะไรบ้างวะ what the fuck ผมโดนอะไรครับเนี่ยทุกคน โอ้ย คนเล่นมีสะดุ้งนะเจออย่างเงี้ย เอิ่ม ฮะ เดี๋ยว โจรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน พวกนี้มันก็โหดเกิน ผมไปก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้ผมแปลงร่างดีกว่า let's go bro โอเค ทุกคนเรามาดูที่ตัวแรกก่อนเลย ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะทุกคนนะ ผมก็ได้เตรียมแยกไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเพื่อสะดวกต่อการเนี่ย อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างแต่เราดูก็น่าจะรู้เองนะ โอเค ให้เรากดแปลงร่างโดยการกดค้างที่หน้าจอนะสำหรับมือถือ ถ้าเป็นสำหรับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ก็กดคลิกขวา ไป เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ได้มาละ ก็แปลงร่างละ ก็พลังมันยังจะน้อยนะทุกคนนะ พลังมันจะน้อย ทุกคนจะต้องมีตัวเพิ่มเลเวลที่ตรงนี้ ตัวเพิ่มเลเวลสามารถหาได้ที่อ่ารู้สึกว่า เอ้ยลืมบอกไปว่ามีหมวกฟางกับอันนี้ด้วยนะ ก็ตัวเพิ่มเลเวลสามารถหาได้ที่ไหนนะเดี๋ยวผมขอเช็คอ่านี่ไง level up ให้เรากดใช้ทุกคนนะปุ๊บดูมุมซ้ายดีๆปุ๊บเห็นไหมเวลตันแล้วเออเนี่ย อันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นพลังนะทุกคนนะใช่ไหมใช่ ปิ้ว เห็นไหมทุกคน เป็นพลัง ใส่มันอืมอืมก็รู้สึกว่าจะย่อเปลี่ยนพลังได้นะทุกคนนะ ให้ทำการกดย่อนะทุกคน โอ้โห นี่ไง ก็จะประมาณนี้แต่ว่าผมชาร์จพลังก่อน ถ้าเรากด shift นะหรือว่ากดย่อเพื่อชาร์จพลังนะทุกคนเหมือนเป็น energy อะ ประมาณแบบ energy แบบพลังของเรานะจะได้แบบใช้ถ้าไม่ตายหรืออะไรได้เยอะๆนะทุกคน ผมชาร์จไปสักประมาณสองร้อยพอ ไปพอละสองร้อยเป๊ะๆ เอ่อเปลี่ยน skill อุ้ยเปลี่ยนได้อีกตรงนี้มีสามท่าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองใช้สิ อุ้ย เอาเรื่องจัด เดี๋ยวตัวนี้ท่าอะไรเดี๋ยวผมขอดูใหม่ดิเอ้ยลืมบอกไปนี่ไงถ้าสมมติตายมันจะ drop ของนะทุกคนนะ drop เป็นของเอาไว้ครับของแต่ละตัวเดี๋ยวทิ้งกันทิ้งกัน อ่าขอดูท่านี้สิท่าอะไร เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ อ๋อเนี่ยอืม โคตรจะรุนแรงว่ะทุกคนจริงๆโคตรจะรุนแรงแถมมีท่าเตะด้วยก็วิธีการคืนร่างก็แค่กดตรงนี้ทุกคนนะเนี่ยกดตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่าหมดหรือยังแต่ผมชอบท่านี้นะแต่ผมขอใส่ทีนึง ปุ๊บ เนี่ยดูดิ เอาเรื่องจัดอะ เราคืนร่างก่อนฟึบเนี่ยเห็นไหมทุกคนเรียบร้อยก็คืนร่างละเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็มาที่ตัวต่อไปกันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตชาร์จพลังก่อนแป๊บนึง อืม energy ต้องสองร้อยแล้วกันเอาจริงน่าจะมีตัวเพิ่ม energy นะจริงๆสักแบบสักสามล้านอะไรเงี้ย กำลังพอดีเลยโอเคตัวต่อไปน่าจะเป็น โกคูนะทุกคนนะ ก็ระดับก็จะเป็นเอ่อ rare นะทุกคนนะปึ๊บ ไม่หนีนี่มันโกฮังหรือเปล่าใช่น่าจะโกฮังเฮ้ยมีร่างด้วยมีเปลี่ยนร่างด้วยโคตรสุดทุกคนโอเคเรามาดู skill หนึ่งก่อน รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนี้เหรออ๋อต้องเล็งอย่างนี้ใช่ไหมอ่าใช่เราต้องมุมกล้องให้ได้ทุกคนเห็นไหม อ่าโอเคก็กากาก ก็กด shift อีกรอบโอ้นี่น่าจะเป็นพลังขึ้นเต่าทุกคน ไม่น่าใช่ละ จริงๆไม่น่าใช่ละ ไปปล่อย <laughs> มันไม่เท่อะมุมมองของคนที่หนึ่งใหม่ดีกว่าทุกคน อือเสียงแบบเขาเมเขาเมห้าเลยแบบอือ มายิงไปดิปุ๊บ เป็นแบบนี้โอ้โหโดนเต็มๆทุกคนเดี๋ยวมาดูซิมี skill หรือเปล่า อ๋อไม่มีนะทุกคนนะ อ่ามีแค่นี้เหรอเดี๋ยวเรามาดูร่างสองเลยดีกว่าทุกคนไปไปเดี๋ยวผมใช้ด้านนี้ อืมอืม โคตรจะรุนแรงดูดิ เอาเรื่องจัด มาแล้วมาดูกันอ๋อก็ยังมีสอง skill เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แต่รู้สึกว่า เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแวบๆอุ้ยพลังแรงมาก จริงจังปะเนี่ย โอ้ยมีสาม skill ทุกคน เดี๋ยวมาดู skill นี้ก่อน skill นี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ยังเป็นการปล่อยก้อนพลังเหมือนเดิมนะทุกคน ตายจนได้เนี่ยแล้วก็ลืมบอกไปว่าเหมือนทุกตัวจะสามารถแปลงร่างได้นะทุกคนก็การที่คนจะแปลงร่างเป็นใครก็ให้ไปฆ่าตัวนั้นนะเพื่อเอามา craft เดี๋ยวท้ายคลิปน่าจะมีการ craft สอน craft ให้ดูแต่ขออนุญาตทุกคนนะขออนุญาตแป๊บนึง time set ศูนย์ก่อนละกัน Time set day โอเค มา ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ skill สองกันต่อนะทุกคน skill สองสามารถชาร์จได้ไหมอุ้ยชาร์จได้ อุ้ยรุนแรงนะ ไหนขอศัตรูก่อนสักคนอ่านี่ไงจะปึ๊บ โอ้โหโดนหมูปะเนี่ย คาดว่าจะไม่นะทุกคนนะแต่ว่ารุนแรงใช้ได้เลยอะ ก็มาดู skill สุดท้ายกันเออก็น่าจะเป็น skill ที่ดูดีนะทุกคนนะไหนลองสิ โอ้โห เป็นการชาร์จที่มือข้างเดียวนะทุกคนนะแบบนี้เลย เนี่ย โคตรจะเท่ โอเคเดี๋ยวเราจะลองยิงหาศัตรูนะทุกคนนะ ปิ้ว ปล่อยอ่ะอ้าวคืออะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไรทุกคน ไม่แน่ใจนะแต่ว่าไปดูตัวต่อไปดีกว่าทุกคนไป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 คืนล่างก่อน อ๋อน่าจะผมชาร์จพลังไม่เสร็จเดี๋ยวขออนุญาตเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมชาร์จพลังก่อน รู้สึกว่า energy น้อยเกินไปทุกคนทำให้เราแปลงร่างเอ้ยไม่ต้องบอกว่าทำให้เราใช้พลังไม่ได้ อ่ะประมาณนี้เลย ตรงนี้ใช่ไหม อาจจะลองใช้ดูนะทุกคน เอ้ยใช้ energy เยอะอยู่นะทุกคน ดูดิ นี่ไง อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน มีโกคูด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นมันโกคูมาด้วยทุกคนนะ เดี๋ยวผมลองใช้ใหม่ดูดิ โอเคมามามาผมชาร์จไปแล้วละ เอาชาร์จไม่ออกเอา ทำไมชาร์จไม่ออกอ่ะอ่ะออกแล้วละ ไหนดูสิ ตอนผมปล่อยไปนะทุกคน เหมือนจะมีโกคูมาใช่ไหมนี่ไงทุกคน จริงๆด้วย อย่างที่คิด อุ้ยทุกคนดูดิพลังโคตรสุด โอเคเดี๋ยวผมไปดูตัวต่อไปดีกว่าทุกคนโอเคทุกคนแล้วก็มาดูตัวต่อไปนะก็จะเป็นซุนโกคูทุกคนนะสุดยอดไปเลยเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นโกฮังนะทุกคนโอเค กดใช้ไปปึ๊บเรียบร้อยนะก็มีร่างสองมา เป็นซูเปอร์ไซย่านะทุกคนนะโอเค แต่ก็มาดู skill กันก่อนเลยเฮ้ย เดี๋ยว ไม่เหมือนลูกนี่หว่า โอเคเดี๋ยวมาดูจากท่าแรกกันทุกคนนะกดชาร์จดูดิ นี่มันคาเมเมห้านี่นะ เฮ้ยเอาเรื่องนะ ไหนดูดิขอยิงพลังหน่อยพายุ โอ้โห ความรุนแรงนี่มันอะไรกัน ไม่รุนแรงเลยแต่ว่าถ้าตีธรรมดาก็แบบปึ๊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 บ ประมาณเนี้ยปึ๊บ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  ถือว่าเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เดี๋ยวมาดู skill สองกันทุกคน skill สอง คืออะไรอ่ะมันจะเป็นการระเบิด รอบข้างนะ ไอ้นี่คือแบบ กวนนะ มาดู skill สามอันนี้เหมือน warp ใช่ไหมใช่ทุกคนเป็นการ warp เนี่ยใช่จริงด้วยอย่างที่ผมคิดเลย เป็นการ warp นะทุกคน ก็จะมีแค่นี้เหรอโอเคเดี๋ยวเรามาดูร่างซูเปอร์ไซย่าก่อนเลยทุกคน มามามา อือหื ม นี่มันพลังอะไรกัน โคตรจะสุดยอด อ่ะโอเค ตอนนี้ก็เรามาดูซิ skill แรกกันก่อนเลยทุกคน ก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ปล่อยไป ก็เหมือนเดิมนะ เออ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เดี๋ยวมาดู skill ต่อไปเลย skill สองไหนลองใช้ดิ อ๋อ เป็นการระเบิดพลังรอบข้างนะทุกคน แล้วมาดู warp ก็ยังเหมือนเดิม skill warp ก็ยังเหมือนเดิมทุกคน อ่ะ ก็สำหรับโกคูก็จะประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่า โอเค ทุกคนตัวต่อไปก็อะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะ แต่ว่าจากเรื่องอะไรก็ลองดูกันเอาเองละกัน เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดู นี่ ก็จากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีร่างสองนะ โอเค ตัวนี้ใช้ Energy ยี่สิบเหรอ ไหนผมก็ลองใช้ดูสิ โอเคมา เอิ่ม มันเป็นท่าชาร์จเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เองทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูท่าต่อไปเลย ไหนท่าต่อไปเป็นยังไงทุกคน ดูดิ อืม ชาร์จพลังทุกคน อุ้ย โจมตีต่อเนื่องนี่หว่า แล้วมาดูท่าสามทุกคน เอ้ย ท่าสามเป็นอะไรอะ ไหนดูสิ อ๋อ อืม ประมาณนี้นี่เอง เฮ้ย ท่าสี่ด้วยเหรอ เอาจริงดิ ไหนท่าสี่ทุกคน อ๋อ ลืมบอกไปทุกคนนะ ถ้าทุกคนไม่ได้แบบ up level นะ มันก็จะท่าน้อยทุกคน ทุกคนต้อง up level ก่อน ท่าถึงจะเยอะ อะไรวะเนี่ย แปลกๆอะท่าเนี้ย เฮ้ย จริงจัง โคตรเท่ หมดแล้วทุกคนสำหรับท่านะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ แต่ว่าท่าสุดท้ายผมชอบมาก จริงๆ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าทุกคน เหยาะเหยาะเหยาะโอเคทุกคนนะ ก็สำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นโกโจทุกคนนะ จากเมะเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราก็เล่น โอเค มา เฮ้ย โกโจมีร่างสองเหรอ จริงจังปะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูจาก skill หนึ่งกันก่อนดีกว่าทุกคน อุ้ย energy น้อย เดี๋ยวชาร์จพลังแป๊บ โอเคทุกคนผมก็ได้ชาร์จ energy จนถึงห้าร้อยแล้วทุกคนนะ อยากจะบอกเลยว่า energy นี่สำคัญต่อเรามากนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่มีมันเราแปลงร่างไม่ได้ ไม่สิต้องบอกว่าใช้พลังไม่ได้นะทุกคน โอเค มาดูจาก skill ที่หนึ่งนะ ก็ใช้ energy แค่ยี่สิบเอง ขอดูสักนิด เออเอิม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 อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ แต่มาดู skill สองก่อนดีกว่า รู้สึกจะใช้ energy ยี่สิบเหมือนกันแฮะ ไหนดูสิ โดนไปแล้วนี่เป็นยังไง ฮะ เฮ้ย อ๋อ ผมรู้แล้วท่าที่ไอ้นั่นมันใช้อะเป็นของโกโจ โอเครู้แล้ว เฮ้ย อันนี้ท่าอะไรอะทุกคน ต้องลองแล้วปะ ปึ๊บ เฮ้ย อุ้ย ท่านี้ลูกบล็อก โอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย มาดูท่าต่อไปทุกคน ท่าต่อไป ท่าต่อไป ปึ๊บ อันนี้เหมือนท่าดูดอะแล้วก็ ทำอะไรอะ What อ่ะก็ท่าก็หมดละทุกคน หมดละ เดี๋ยวเรามาดูร่างสองกว่า มีเหมือนซูเปอร์ไซย่าไหมดูดิ อ๋อ ไม่มี นึกว่าจะมีปะเถอะเดี๋ยวเราดู skill เดิมนะทุกคนนะ ว่าเป็นยังไงนะทุกคน รู้สึกก็เหมือนเดิม อันนี้เป็นไง อ๋อ นี่มันการเตะไปทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องอันนี้ เฮ้ย อยากเล่นกับเพื่อนนะ ถ้าแบบมีเพื่อนเล่นด้วยเงี้ย แล้วแบบมาสู้กันเพราะว่ามันน่าดูจริง ท่านี้ท่าตำนานมาก ไหนลองดิ โอ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดา ไหนท่านี้ทุกคน ท่านี้ อึ๊บ ดูดมา ก็เหมือนเป็นการเนี่ยแบบดูดแล้วก็ตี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 นะทุกคนนะ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ อืม ก็จะประมาณนั้นแหละ เอ้ย เดี๋ยวมีท่าเพิ่ม อะไรอะ แต่ก่อนจะอะไรเนี่ยขอขั้นแป๊บนึงนะทุกคน ขออนุญาต time set ก่อนละกัน โอเค มา ลองใช้สิ เฮ้ย เฮ้ย พลังนี่มันอะไรกันทุกคน คืออะไรอะ โอ้โห เฮ้ย เกินไป เกินไป โกโจเกินไป เก่งนี่หว่า เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มีท่าเพิ่ม ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีท่าเพิ่มนั่นเนี่ย ไหนลองสิ เฮ้ย อะไรอะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์ มันคืออะไรอะ เอ้ย อะไรอะผมไม่เข้าใจอะทุกคน เมื่อกี้เป็นอะไรอะพาไปจักรวาลอื่นเหรอ ใครรู้คอมเมนต์ ใครรู้คอมเมนต์ โอเค เดี๋ยวผมคืนร่างโกโจแล้วละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปดีกว่า ยังมีอีกเยอะเลย โอเคนะทุกคนผมก็เอาอีกตัวหนึ่งมานะ ก็ Energy ห้าร้อยแทบไม่พอทุกคนแต่ละตัว โอเค เรามาใช้กันดีกว่า ปึ๊บ ตัวอะไรอ่ะ ไหนดูสิ skill หนึ่งเป็นอะไรทุกคน ผมจะไม่ได้ใช้ในมุมมองของคนที่หนึ่งให้ดูนะ ให้ลองไปเล่นเอาเอง แต่ใช้มุมมองท่าทางของคนที่สาม เอิ่ม ว้าว หรือว่าเป็นลูกน้องโกโจเหรอทุกคน อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ล่ะ อ๋อ มีสามท่าทุกคน ท่านี้คือท่าอะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมีร่างสองด้วย เวอร์ เวอร์ บอกเลยเวอร์จัด นี่มันการเตะกลางอากาศอะท่านี้ก็เป็นการต่อยธรรมดาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูร่างสองดีกว่า มี skill ไหมไม่ออก มีแอนิเมชันไหม มีว่ะ ยา แล้วก็ถอดเสื้อ ว้าว ว้าว เจ๋ง เฮ้ย ท่านี้เหมือนโกคูเลยทุกคน โอ้ย เฮ้ยทีเดียวแตกเลยเหรอเอาจริงดิ ตัวนี้มัน เอ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรวะมันเหมือนตัว อ่าอ๋อนี่ไง Legendary ตัวนี้โอเค มาดูที่ skill ที่สองเฮ้ยอะไรอะทุกคน เฮ้ย what เอาจริงดิ เฮ้ยโคตรรุนแรง อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดู skill ที่แล้วนะเดี๋ยวกลับมาตัวนี้กันมาอันต่อไปเลย คืออะไรอะ เฮ้ย อ๋อ เหมือนจับ skill เอ้ยจับจับตัวละครให้โดนอะ เดี๋ยวรอรีมูฟแป๊บนึงทุกคน โอเคเท่านี้ก็น่าจะพอผมใช้ในมุมมองคนที่หนึ่งละกันเพื่อจะได้แบบ บล็อกเป้าสำเร็จปุ๊บ โอ้นี่ไง มันต้องใช้ในมุมมองคนที่หนึ่งนะทุกคน โอเคเข้าใจละ ส่วนตรงนี้ก็ต้องใช้ในระยะประชิดใช่ไหม นี่ไงทุกคนจริงๆด้วย โห โห รุนแรงว่ะ โอเคเราคืนล่างดีกว่า เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะทุกคนนะ let's go bro โอเคทุกคนแล้วก็กลับมาพร้อมกับ energy เต็มตัวอีกแล้วนะ energy โคตรจะสำคัญตัวต่อไปไม่รู้เป็นตัวอะไร ว้าว อยู่ในดาบพิฆาตอสูรแน่เลย อ่าฟันหนึ่งทีเอ้ยตัวนี้แปลกๆมีการฟันแบบมี skill ต้องบอกว่ามีเอฟเฟกต์ดิ เฮ้ยเอาเรื่องนะตัวเนี้ยเอาเรื่องนะ มาดู skill หนึ่งก่อนเลย เฮ้ยควงดาบว่ะ อือหือ อีกรอบ ไม่ได้ละเดี๋ยวดูท่าต่อไปดีกว่าท่าอะไรอ่ะควงดาบอีกแล้วทุกคน โอ้ นี่มันปานวาลีหรือเปล่า โอเคท่าต่อไปละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรูปปืนเหรอเดี๋ยวแปลกๆอ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละ get get แล้วก็อ้าวหมดแล้วเหรอ อ๋อมีแค่นี้ก็สาม skill ทุกคนก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าทุกคน อีอีอีเอ้ยหน้าตาเปลี่ยนด้วยเหรอจริงจัง อีอีอีดูดิโอเคโคตรสุดโอเคไปเลยดีกว่าโอเคทุกคนก็กลับมาละแต่ละตัวใช้ energy อย่างเยอะผมต้องแบบ buff energy ตัวเองตลอดเลยไม่งั้นไม่พอโอเคตัวต่อไปก็นารูโตะ ว้าว มีสองร่างว่ะเอาเรื่องเดี๋ยวเรามาดูจาก skill ที่หนึ่งก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเก้นี่มันในเรื่องเลยเหมือนในเรื่องเลย อืม โอ้ยนี่นะไม่ซาสึเกะ <laughs> เฮ้ยมีท่าด้วยเอาเรื่อง ทำมาดีทำมาดี เดี๋ยวดู skill สองกันก่อนดีกว่าเฮ้ย skill สอง เอาเรื่อง วิชานินจาแยกเงาพันล่าง ไม่สีล่าง <laughs> โอเคก็มีสอง skill นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูท่าแปลงร่างเลยดีกว่าน่าจะมีอะทุกคน ปึ๊บเอ้ยมีว่ะนี่มันจิ้งจอกเก้าหางนี่ เอ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดทุกคน ก็มาดูจากท่าที่หนึ่งก่อนดีกว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะมั้ง อืม เหมือนจะไม่นะทุกคนนะ ไม่เปลี่ยนแปลงแฮะ แล้วท่าที่สองล่ะทุกคนคิดว่าเปลี่ยนไหมผมว่าไม่นะ เราดูดิก็ก็ไม่เปลี่ยนแปลงมีท่าเพิ่มไหมเอ้ยมีว่ะ เอ้ยมีอยู่มีอยู่ เฮ้ยเฮ้ย ยังไงเนี่ย โอ้โห เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ก็ ถ้ามีประมาณนี้ทุกคนเออประมาณนี้แหละถ้าวิ่งอ่ะ วิ่งก็จะเหมือนจิ้งจอกอะทุกคนแบบนี้เลย โคตรสุดโอเคเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่าทุกคน let's go bro โอเคก็สลับ part นี้ทุกคนนะก็จะเป็นตัวสุดท้ายละใช่และจะเป็นระดับ legendary ด้วย โอ้ อย่างสุดยอดถ้าตีธรรมดาเหรอทุกคนอืมอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องนะดูดิ เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อไม่ได้บล็อกไม่หายเนาะโอเค ฟันธรรมดาก็แบบดูดิปึ๊บ รุนแรงใช้ได้อยู่มาดู skill หนึ่งทุกคนใช้ห้า energy ทุกคนนะดูดิเป็นยังไง อยากลองว่ะฟึบ ก็ธรรมดาอยู่ทุกคนนะ skill สองล่ะ อือหือก็เป็นการฟันแล้วก็มีโดยรอบข้างนะทุกคนนะ และ skill สามล่ะเป็นอะไร โอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะทุกคน ระดับ Legendary ต้องโหดดิวะ โอ้ ไม่ธรรมดาเฮ้ยมีท่าเพิ่มว่ะ มีอีกมีอีก อ้าวเจอตัวเราเพิ่มนี่ไงชาพลังฮะ แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหทุกคน โคตรสุดยอด เอิ่มรู้สึกว่าถ้าจะมีแค่สี่ท่าทุกคนนะ เฮ้ยแต่ท่าเมื่อกี้สุดยอดจริง จริงจากใจเลยโคตรสุดยอดอะทุกคน เดี๋ยวลองใช้ใหม่เดี๋ยวลองใช้ใหม่ เดี๋ยวท่าท่ามาดิ อ่ะเนี่ยท่านี้ใช่ไหมเออ เป็นท่ามังกรหรือเปล่าทุกคนดูจากภาพข้างล่างแล้ว ไอ้ของเยอะมากเลย ไปทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อน ของเยอะจริง โอ้เยอะเกิน ของไอ้คราฟเนี่ย ไอ้ท่ามาละ จะลองใช้ใหม่ทุกคน โอ้เป็นการชาร์จพลัง เอาเรื่องจัดผมปล่อยนะปุ๊บ โอ้โหทุกคน เก็บหมดอ่ะ โอ้แล้วแบบมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นด้วยแล้วดิ โหจะรุนแรง ดูดิ โอ้โห รุนแรงจัดทุกคน เอาเรื่อง โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธี craft กันเลยดีกว่าทุกคน let's go bro โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดเพราะฉะนั้นผมต้องระวังตัวมาก ก็ผมเห็นสองเอ้ยผมเห็นไอ้ตัวโต๊ะ craft นี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัว craft อ่าใช่ ตรงนี้จะเป็นตัว craft อันนี้นะทุกคนนะเนี่ย เนี่ยทุกคนก็ต้องเก็บไฟเก็บอะไรมา craft พวกเนี้ยมันก็แล้วแต่ตัวว่าแต่ละตัวจะใช้ของไหนครับเนี่ยเหมือนตัวนี้ทุกคนเห็นไหม ก็ไอ้นารูโตะก็ใช้แบบเนี้ยเนี่ยไฟแท่นเนี้ยก็ไอเนี่ยก็ใช้เห็นไหมทุกคนก็ต้องไปตามล่ามานะทุกคนนะ แบบนั้นเลย เดี๋ยวทำนี้กัน เอ่อรู้สึกอ่านี่ไงทุกคนเห็นไหม ก็ craft ได้หมดทุกตัวเลยนะทุกคนนะรู้สึกว่าจะหมดทุกตัวไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะใช่ทุกตัวเลยก็ของ craft ประมาณนี้ทุกคนนะก็แทบไม่แตกต่างอะไรกันมากเลย ก็เปลี่ยนนิดนึงก็สำหรับทันจิโร่ของเราก็มันทันจิโร่ป่ะวะ โกโจป่ะเนี่ยเออะไรวะช่างมันทุกคนผมผมอันนั้นมากเลยผมสับสนเรื่องอนิเมะมากขออภัยจริง แล้วไอ้ table เนี้ย craft ได้ไหมผมต้องดูกัน รู้สึกว่าจะ craft ไม่ได้ทุกคนนะใช่ กล่องนี้ craft ไม่ได้ทุกคนก็ craft ได้เฉพาะไอ้หน้าต่างเนี่ยแต่รู้สึกกล่องนี้สามารถ craft ได้หรือเปล่านะผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่ง เอ่อเลื่อนดูสิ รู้สึกว่าผมไม่เห็นเลยนะทุกคน ถ้าบอกว่ากล่องนี้ craft ไม่ได้แล้วแล้วฉันจะ craft ยังไงใช่ไหมทุกคนแบบเอาพี่เอาเอาชีวิตรอดดูจะ craft ยังไงวะเนี่ย อะไรประมาณนั้นนะ ก็ craft ได้แหละเชื่อผมแต่ว่าผมแค่หาไม่เจอเฉยเนาะ ประมาณนั่นแหละ อืมใช่ประมาณนั่นแหละทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันน่าจะยาวน่าดูนะสำหรับ part นี้ทุกคนนะก็ชื่อ addon ก็ Anime Craft นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้าทุกคน บ๊ายบาย